ภาษาอังกฤษว่างวันไหนก็มาทำ ไม่ว่างซะนานเลยครับ ทิ้งช่วงไปนานพอสมควร วันนี้จะมาเสนอสำนวน eat like a horse นะฮะ eat like a horse มันแปลได้ตรงตัวว่ากินเหมือนม้า กินเหมือนม้าจริง ๆ มันก็ดูไม่น่าจะแปลกอะไร แต่ว่าในความหมายของฝรั่งเนี่ย eat like a horse เนี่ยมันกลับแปลว่า กินจุมาก กินเก่งมาก กินเหลือกล้ำเหลือเกิน ซึ่งในภาษาไทยอ่ะเราใช้กินเหมือนหมู กินจุเหมือนหมูถูกไหมฮะ เราใช้หมูเป็นสิ่งแทนสื่อความหมาย แต่ในภาษาอังกฤษเขาใช้ม้านะฮะ ก็แปลกดีนะครับ เพราะฉะนั้น eat like a horse จึงแปลว่ากินจุมาก กินเก่งเยอะมาก ยกตัวอย่างเช่น You are eating like a horse, but I don't understand why you don't get any fatter. นะฮะคุณกินเก่งมากๆ กินจุมากๆ แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงไม่ดูไม่อ้วนขึ้นเลยนะฮะนี่คือสำนวน eat like a horse อ่าไหนๆก็ได้แล้วก็จะขอพูดในทางคนตรงกันข้ามกันเลยแล้วกัน ก็คือถ้าเป็นกินน้อยกินนิดเดียวนะฮะกินไม่กี่คำก็อิ่มอย่างเงี้ย คนที่กินอะไรไม่เก่งอ่ะก็คือ eat like a bird, eat like a bird นะฮะในความหมายของฝรั่งก็ใช้นกมาเป็นสิ่งสื่อความหมาย ในทางภาษาไทยจะใช้กินเหมือนแมวดมเคยได้ยินใช่ไหมครับ กินน้อยมากกินเหมือนแมวดมเลย แต่ในภาษาอังกฤษใช้กินเหมือนนกนะฮะ เพราะฉะนั้น eat like a bird จึงแปลว่ากินน้อย กินนิดเดียวเอง อิ่มแล้วเหรอ อะไรประมาณนี้นะฮะยกตัวอย่างสักประโยคก็จะ You should eat a little more. You eat like a bird. It's not enough. นะฮะ คุณควรจะกินให้มันมากขึ้นอีกสักนิดนะ เพราะคุณกินน้อยจริงๆ มันไม่พอหรอกโอเค นี่นะฮะสำนวนจำไว้ใช้ได้นะเป็นประโยชน์อยู่ Eat like a horse กินมากกินมาย Eat like a bird กินน้อยจัง โอเค ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์กันไปต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you next clip.